คุณผู้ชมเป็นไหมคะ เดินไปไหนก็เห็นหมดเลยว่า อ้าว ผมฉันอยู่เป็นหย่อมเลยจ้า แม่บ่นตลอดแล้วว่าเธอผมร่วงมากกว่าฉันอีกนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วง ผมบางหรือว่าผมขาวนะคะ วันนี้ทาง CEO ของ My Organic ค่ะ เขาก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเส้นผมนะคะ ขอต้อนรับคุณนาถเกศินีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะนาฏค่ะ
ครับ
เกศินีห้องสุวรรณค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะออกมาเป็น product ตัว My Organic Hair Tonic ตัวนี้ค่ะ
ครับ
ตัวนัทเองค่ะ เปิดร้านขายยามา 11 ปีค่ะนัทเจอคนไข้นะคะกับลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะเข้ามาปรึกษาในเรื่องของผมค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับผม
และอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่เคยบอกใคร ตัวนัทเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของผมขาวก่อนวัยอันควรค่ะ
ครับ
นัทก็เลือกใช้การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ด้วยการไปย้อม
อืม ครับ
อืม
ผมปิดเนาะ
ค่ะ
อ้อ
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็คงจะทำอย่างนี้กันอยู่นะ
ย้อมผมโกรกผมแบบเนี้ยนะฮะ
ใช่ใช่แต่ผลเสียที่ตามมาคือผมแห้งค่ะ แตกปลายผมร่วงผมบาง และที่สำคัญค่ะ ภายในแค่ 1-2 อาทิตย์เท่านั้นค่ะคือโคนขึ้นมาเป็นสีขาว
ครับ อา
มันทำให้เราขาดความมั่นใจ
อืม
อ้อ
หมดความมั่นใจไปเลย
อืม
อ้อ
ก็เลยคิดว่าเราเรียนมาทางด้านนี้
ครับ
นั่นก็เลยอ่ะมา My Organic Hair Tonic นั่นจัดการเลยค่ะ ก็คือวิจัยและพัฒนากับนักวิทยาศาสตร์ค่ะแล้วก็ใช้กับตัวเองทดลองกับตัวเองนะคะ
ครับ
จนปรับจนเป็นสูตรที่เหมาะสมค่ะ คือตอนนี้นั่นไม่ต้องย้อมผมปิดหงอกแล้วค่ะกลับมามีความมั่นใจค่ะ
อ้อ
แล้วก็ผลข้างเคียงนะคะที่ได้มานั่นก็คือทำให้เรามีผมที่แข็งแรง
อ
ครับ
และดูดำเงางามค่ะ
ืม
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อ
อ้อื
ม
เนี่ยคือผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เราแยกปัญหาออกไปเนี่ยคือผมร่วงก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะผมขาวเยอะก็ส่วนหนึ่งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทั้งหมดนี่คือแก้ปัญหาได้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ วิจัยและพัฒนากับนักวิทย์มาประมาณ4 ปีค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเห็นบอกว่า My Organic ก็คือตามชื่อเลยคือสารสกัดทั้งหมดเนี่ยไม่มีสารเคมีเกี่ยวข้องคือเป็นของธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติใช่ค่ะ ของเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ ของเราจะเป็นส่วนผสมในส่วนของโสมค่ะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ
อืม ครับ
หญ้าหางม้าค่ะ เพิ่มความแข็งแรงของหนังศีรษะค่ะ ดอกอนิก้าค่ะ ตัวนี้ขจัดรังแคละค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ เจ้าตัวเกรวสค่ะ ตัวนี้เป็นนางเอกของ My Organic เลยตัวนี้นะคะนำเข้าจากแคนาดาค่ะ
ครับ
และราคานี้คือแพงมากๆ น้องนะคะ
อืม
จะเข้าไปช่วยกระตุ้นผมที่งอกใหม่ค่ะ ให้ขึ้นมาแลดูดำ
อืม
อา
เงางามแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อย่างงี้คือคนที่ได้ลองใช้แล้วผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ไปแล้วเขาว่ายังไงบ้างคะคุณนาฏ
เสียงตอบรับนะคะ ผลตอบรับที่กลับมาคือลูกค้าที่ได้เอาไปใช้แล้วค่ะ ทุกคนน่ะตอบรับดีมาก แล้วก็
อืม
ครับ
กลับมาซื้อซ้ำค่ะ บาง
ค่ะ
อืม
รายนะคะ ใช้ไปแล้วนะ บอกว่าแค่1 เดือนเท่านั้นค่ะ เห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงเลย
อ๋อ
เออ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าแบบปลื้มใจมากๆที่แบรนด์
ๆครับ
My Organic ของเรานะคะ ได้ทำให้ทุกคนได้กลับมามีความมั่นใจอีกครั้งค่ะ
โอ
อืม
ค่ะ
้อันนี้คือจริงๆเวลาเราใช้เนี่ยคือมันเป็นแชมพูคือไม่ใช่การทำ
โทนิกหรือยังไงเอ่ย
โทนิก
แบบอ๋อเป็นโทนิกเหรอ
เป็นโทนิ
เป็นโทนิ
ครับ
กคือใช้ยังไง
กค่ะ
เออ
คะคุณนาฏแนะนำดีกว่า
เป็นโทนิกใช้ง่ายมากค่ะ
อา
ก็แค่หยดนะคะ นวดที่หนังศีรษะนะคะทุกวันนะคะวันละแค่1
ครับผม
นาทีเช้ากับเย็นโดยไม่ต้องล้างออกค่ะ แล้วกลิ่นน้องนะ กลิ่นน้องตัวนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นมะ
ครับ
มะกรูดอ่อนๆค่ะคือหอมสดชื่นมากๆ
ครับ
น้องเป็นเปปไทด์ค่ะ
อืมๆ
จะซึมได้อย่างดีค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผมมันค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วต้องใช้บ่อยขนาดไหนคะคุณนาฏ
จริงๆ ควรจะใช้ต่อเนื่องค่ะ ก็คือเช้าเย็นเป็นประจำนะคะ
ครับ
อืม
นันแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง 2-3 เดือน เพราะว่าของเราเน้นเป็นธรรมชาติบำบัดนะคะ
ครับ
เราไม่ได้ใช้สารเคมี เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณใช้ปุ๊บแล้วผมจะกลับมาดีขึ้นเลย
อืม
อ้อ
เนาะก็ต้องใช้เวลาหน่อย
ค่ะ เหมือนเราให้อาหารผม
ครับๆต้องใช้เวลา
ไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ต้องใช้
อ่ะ
นะครับอ้อมันจะปุบปับไม่ได้
เวลาแต่รับรองว่าไม่อันตรายค่ะ
ครับอ้อ
ค่ะแต่ที่พี่เต๋อบอกอะว่าปัญหาแต่ละคนตอนแรกเราคิดว่ามันจะต่างกันผมร่วง
ครับๆอาปัญหาผม
ผมขาวหรือคนที่ผมบางหรือคนที่แบบมีหย่อมผมที่ผมมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
ผม เออ ครับ
มันใช้อะไรมาก็ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นอันนี้มันจะเห็นผลไหมคะคุณนาฏ
เปิดใจลองได้เลยค่ะนัทกล้าการันตีเลยค่ะคือถ้ามันไม่ดีจริงไม่กล้าเอาตัวเองมานั่งอยู่ในรายการแบบนี้
ครับ
นี
ค่ะ เพราะว่า
นี
่
่
ได้ศึกษาและวิจัยและใช้กับตัวเองมาจริงๆไม่ดีจริงไม่นั่งตรงนี้จริงๆค่ะ
นี่อาเพราะว่าปัญหาของผมเป็นเรื่องของความมั่นใจนะ
นี่ อ่ะอยากให้ทุกคน เนาะ
ใช
นะครับ
ได้ทุกความมั่นใจกับผมของคุณกันนะคะวัน
่
ครับผม
นี้คุณนาฏมาทั้งทีเราต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาว ZAAB TODAY อยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ โปรแรกเลยนะคะ เป็นโปรเปิดใจค่ะรับไปเลยค่ะ
ครับ
3 ชิ้นค่ะ อันนี้พิเศษมากๆนะคะ ได้โทนิกแบบนี้นะคะ ไป 2 ขวดนะคะ พร้อมกับวิตามิน M1 ตัวนี้เป็นวิตามินปลูกผมค่ะ ซึ่งปกตินะคะ
อ้อ
ราคาทั้งหมดเนี่ยค่ะ อยู่ที่ 4,880 บาทค่ะ วันนี้นัทให้ไปเพียง
ครับ
1,888 บาท ลดไปกว่า 60% เลยนะคะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ
อืม โอ้โฮ
แต่บอกเลยนะคะ ใครที่ได้ใช้โปรเปิดใจแล้วนะคะ กลับมาซื้อโปรสุดคุ้มแน่นอนค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้มีโปรสุดคุ้มมาให้ด้วยค่ะ รับไปเลยค่ะ 8 ชิ้นค่ะ เอาโทนิกไปใช้ยาวๆกันไปเลยค่ะ 4 ขวดค่ะและแถมขนาดพกพาแบบนี้นะคะ
อา
พกง่ายๆอีก 1 ชิ้นค่ะ มีแชมพูอีก
ครับ
1 ขวดค่ะ แล้วก็มีทรีทเมนต์อีก
โอ้โฮ
1 ชิ้นค่ะแล้วก็วิตามินปลูกผมอีก
โอ้โห
1 ค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเกือบ 10,000 บาทค่ะ 9,630 บาท วันนี้นะให้ไปเพียง 3,777 บาทค่ะ ลดไปเกินกว่า 60% นะคะ
โอ้โฮ
โอ้โหเยอะ
แล้วก็
เซตนี้คุ้ม
มาก
ไม่ได้เปิดง่ายๆค่ะ
มาก
จริง
ใช่ใช่คุ้มมากคุ้มมาก
อ้อ
ใช้ยาวๆไปเลยค่ะ 3-4 เดือนค่ะ
ครับผมอ้าวย้ำสักนิดหนึ่งครับโทรมาเบอร์ไหนหรือว่าสแกนนี่ QR Code
ลืมบอกไปเลยค่ะว่าจริงๆอ่ะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะ แล้วก็
ครับ
อืม
มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ โทรมาที่เบอร์ที่อยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ 028523636 ค่ะ หรือ add ไลน์นะคะมาม่าช็อปค่ะ ง่ายกว่านั้นค่ะ สแกน QR code ที่โชว์อยู่ได้เลยค่ะ
นี่เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นปัญหาที่ผมว่าทุกคนน่าจะต้องเจอกันอยู่แล้วนะฮะ
อื ม ค่ะ
ใช่ใช่
ปัญหาเรื่องผมไม่แข็งแรงผมร่วงรวมไปถึงผมขาวผมบางนะฮะ
จริง ผมบาง อืม
ค่ะ
หลายๆคน
ซึ่ง
ใช่
ก็เจอกันนะอ่ะแต่บางคนอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของพันธุกรรมกรรมพันธุ์หรือเปล่าแล้วใช้อะไรไปมันจะ work หรอฉันใช้ทุกอย่างมาหาหมอก็แล้วมันก็ไม่ work อย่างเงี้ยค่ะคุณนาฏ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆเรื่องของกรรมพันธุ์หรือเรื่องของพันธุกรรมมันเป็นเพราะว่าเซลล์ของเราอะค่ะมีการเสื่อมก่อนวัยอันควร
ค่ะ อื
ครับผม
นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์ที่บนหนังศีรษะอะค่ะ
ม
อืม
ให้กลับมาทำงานได้ตามปกติเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆบางคน
ครับ
อืม
พันธุกรรมเสื่อมเร็วเราก็มีตัวช่วยตัวนี้
อืม
เพราะฉะนั้นให้อาหารผมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลิกใช้สารเคมีเลิกทำร้ายผมด้วยสารเคมีกันค่ะ
อ้าวขอเปิดใจอีกครั้งหนึ่งโปรเปิดใจฮะ
ค่ะ
โปรเปิดใจค่ะ รับไปเลย 3 ชิ้นค่ะ โทนิก 2 ขวดค่ะ วิตามินปลูกผมอีก 1 ขวดค่ะ จากปกติ 4,880 บาท วันนี้ให้ไปเพียง 1,888 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งโปรสุดคุ้มค่ะ ที่ถ้าได้เปิดใจแล้วต้องซื้อโปรนี้ตามไปแน่นอน นั่นก็คือโปร 8 ชิ้นค่ะ โทนิก 4 ขวดค่ะ วิตามินปลูกผม 1 ค่ะ แล้วก็พกพานะคะ 1 ค่ะแชมพู 1 ค่ะทรีทเมนต์ 1 ค่ะ ทั้งหมดนี้ราคาเกือบ 10,000 บาท 9,630 บาท เหลือเพียง 3,777 บาทค่ะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ 028523636 ค่ะ add ไลน์มาม่าช็อปค่ะ หรือสแกน QR code ก็ได้ค่ะ จะส่งฟรีทุกออเดอร์มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
นี
นี่ส่แกน QR code ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะใช้ให้มันเห็นผลแบบดีที่สุดแนะนำ
โอ้นี่ ครับ
ใช้ต่อเนื่องใช่
เป็นเซตโปรสุดคุ้มใช่ไหมคะ
เออโปรสุดคุ้ม
ใช่ใช่
เนาะ
เลย
ใช้ยาวๆไปเลย
เพราะมันต้องมีแชมพู ครีมนวดทรีทเมนต์มันช่วยได้หมดเลยคือเป็นเซตไปเลย
ใช่ คือเริ่มการดูแลตัวเองตั้งแต่สระผมค่ะ
ครับ
ค่ะคืออันเนี้ยคือเราสามารถใช้ได้ทุกวัยเลยใช่ไหมคะบางคนกลัว
เออ
ทุกวัยค่ะนี่
ว่าแบบว่า แบบอายุเยอะแล้วมันจะผมได้อยู่
เออ
M2 ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก
ไหม
3 ขวบนะ ของน่าปลอดภัยนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ
ครับ อ๋อ ครับครับ
ค่ะยัน 80-90 ก็
อืม
ก็ยังสามารถ
ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ด้วยนะฮะและอย่างที่บอก
โทรมาได้เลย
นะฮะด้วยความที่ทุกอย่างเนี่ยมาจากสารสกัดธรรมชาติเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน
ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
ครับผม
หลังจากเปิดใจแล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาซื้อโปรสุดคุ้มแนะนำว่าซื้อสุดคุ้มไปเลยละกัน
ใช่ใช่
นี่นะคะคุณนาถทวนเบอร์อีกทีได้ไหมคะอยากจะติดต่อแล้ว
ได้เลยค่ะ โทรมาที่เบอร์ 028523636 นะคะ หรือ add ไลน์ค่ะมาม่าช็อปค่ะ หรือสแกน QR code ที่อยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะจะส่งฟรีนะคะมีเก็บเงินปลายทางด้วยวันนี้ขอบคุณคุณนาถมากๆเลยนะค
นี่ ครับผม นะฮะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ